สวัสดีค่ะ ชื่อมิวนะคะ จบมาจากโยธินบูรณะนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์ประสบการณ์สอบติด BC ธรรมศาสตร์ค่ะ คณะนี้มันน่าสนใจมาก ได้ทั้งภาษา ได้ทั้ง business คือตอนสัมก็คือมี energy ขำยิ้มแบบพูดอะไรก็ยิ้มสำคัญมาก ๆ ด้วยซ้ำ interview ทำไมถึงสนใจคณะนี้ คือเราอะเจอคณะนี้มาตอนม .สี่ ตอนนั้นก็แบบเริ่มคิดแล้วว่าตัวเองอะอยากจะเข้าอะไร คือเราอะไปอ่านพวกหลักสูตรการเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็หาข้อมูลเยอะมากตอนนั้นหาแบบใน YouTube มันก็จะมีแบบพี่ๆเขามารีวิว แล้วก็หาข้อมูลเองจากในเว็บมหาลัย ก็คือมันเป็นการสื่อสารภาษาอังกฤษเชิงธุรกิจ เราอะเป็นคนชอบขายของอยากทำแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะเราก็เลยแบบถ้าเราจะเรียนบริหารอะเราไม่เก่งคณิตเลย ถ้าเรียนบริหารก็คือไม่ไหวแน่นอน ก็เลยแบบลองหาคณะที่มันแบบน่าสนใจก็มาเจอคณะนี้ มันตอบโจทย์มากเลยนะ เราได้เรียนทางบริหาร เราก็ดูวิชาคือมันไม่ได้หนักเกินไปแบบในส่วนของคณิตเขาจะเน้นเรื่องการสื่อสารเชิงธุรกิจ คือถ้าเราอะเข้าใจในการสื่อสารอะเราก็จะเข้าใจ business context แล้วคือมันต่อยอดได้เยอะมากเลยได้ทั้งภาษา ได้ทั้ง business ซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าชอบการขายของการทำธุรกิจ คือแนะนำมากๆ เราจะมาพูดถึงคะแนน TU GET ที่เรายื่นไปก่อนนะคะ มันเลือกสอบได้หลากหลาย เราเรียนกับพี่แนทช่วงนั้นกำลังปิดเทอมขึ้นม .หก พอดี ศัพท์ที่พี่แนทให้มาตอนนั้นก็คือแบบตอนนี้ยังติดหัวอยู่เลย เป็นกลอนท่องจำรอบ port เนี่ยใช้ จี พี เอ คะแนนภาษา แล้วก็ portfolio คือมันไม่ได้ตั้งใจจะเข้ารอบ port จริงๆอะไม่ใช่เด็กกิจกรรมเลย และทีนี้เราก็ติดไปมีรายชื่อได้สัมภาษณ์นะคะ เรียนกับพี่แนทพี่แนทอัดแน่นมากสัมภาษณ์อะแนะนำให้ยิ้มเยอะๆ คือยิ้มตลอดแล้วคือแบบเหมือนอาจารย์เขาเห็นเราแบบ energy อะไรอย่างเงี้ย คือคือตอนสัมก็คือมี energy ขำยิ้มแบบพูดอะไรก็ยิ้มก็คือรอบ port สองเริ่มแรกมาให้ introduce yourself แล้วเขาก็ถามว่าโรงเรียนเราอ่ะมีจุดเด่นในเรื่องอะไร แบบโรงเรียนเราคืออังกฤษเข้มข้นมาก แต่ว่าก็ยังมีไม่มั่นใจบ้างในการพูด แต่แบบพี่แนทก็มาสอนให้แบบมั่นใจ คือหลังจากวันนั้นอะเราพูดคนเดียวทุกวันเลยอะคือมันช่วยได้จริงๆ trick เนี้ย มันก็แบบเหมือนการคุยกันดูไม่เกร็งขึ้นอะแล้วเขาก็แบบยิ้มให้เราจบตรงนี้ part แรกต่อไปเขาก็ให้คำถามเรามาว่า ถ้าเรามี noodle shop อะแล้วเราอะได้ negative comment ได้รีวิวแย่มาก เราจะทำยังไงให้เราเรียกลูกค้ากลับมา คือแนะนำให้จับ keyword ไปเลย วิเคราะห์ทำไมร้านของเราอะถึงมี negative comment ขนาดนั้น แล้วเขาก็ถามแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเชฟของคุณอะไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นเรา เราจะทำไงเราก็บอกว่าเราจะต้องคุยกับเขาให้ดีๆก่อนประมาณนี้ค่ะทำดีที่สุดแล้ว และอีกอย่างหนึ่งเราคิดว่าเราได้อาจารย์ใจดีด้วย แล้วก็ได้คนสอน interview ดีนะคะ TUTORRUS นะคะ แล้วพอถึงวันประกาศติดก็คือ ติดนะคะ ก็คือดีใจมากแบบทักไปบอกพี่แนทเลยว่าพี่แนทหนูติดแล้ว พี่แนทก็ดีใจไปด้วย ไม่เคยมีติวเตอร์คนไหนที่ใส่ใจขนาดนี้แบบพี่แนทน่ารักมากจริง ๆ ใส่ใจมาก ก็คืออยากแนะนำสิ่งที่ควรเตรียมเนิ่นๆสำหรับคนที่จะเข้าภาคอินเตอร์นะคะ ก็คือหนึ่งเลยคะแนนภาษาอังกฤษ อันนี้ก็คือสำคัญมาก TU GET หรือว่า IELTS S A T Reading and Writing หลังจากคะแนนอังกฤษ สอง ที่ควรเตรียมนะคะ ก็คือ Interview สำคัญมาก ๆ ด้วยซ้ำ Interview สำหรับใครที่ไม่กล้าพูดหรือว่าพูดไม่คล่องเรียนที่TUTORRUS ได้นะคะ มีครบจบทุกอย่างในสถาบันเดียวค่ะ